เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปลูกนี้ตีโดนรับสอง จงขึ้นมาแล้วตีติดครับผมรับสามครับใบนี้โอ้โห ทุกคน ห้าเท่า เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปโอ้โหไม้นี้โยนแก่นไกลเลยครับออกนอกสนามไปเลย ฝ่ายตรงข้ามสามารถจับแก่นวางในระยะที่ตนเองอยากจะเล่นเลยฮะ เอาครับเราดูว่าผมทางด้านทีมของช่างนิรันดร์จะวางแก่นเล่นระยะไหนนะ โอ้โหเล่นกันมันมากครับผมนะ ใส่กันคนละดอกติดกันคนละเม็ดนะครับ ผัดกันคนละทีนะ โอ้โหเล่นอย่างนี้นี่สุดยอดไปเลยฮะ
ป้อมบน ตั้ง
ไม่เป็นไรเอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปครับไม้นี้ครับเขาสามยอดจะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ จบมา โอเคครับโอ้โหลูกนี้นี่ขึ้นมาคุมโซนได้ดีมากๆครับผมห่างจากแก่นประมาณคืบหนึ่ง นะ เอาครับเรามาดูครับผมทางด้านทีมของช่างนิรันดร์ไม่รีรอแล้วส่งมือตีอย่างน้องจอนไปตีเลย ลูกนี้เข้าวงมาครับน้องจอนตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองฮะ เข้าวงมา ลูกนี้น้องจอน จุกขึ้นมาหูยจอนใส่คาไปครับผมใบแรกดูภาพช้าครับ น้องจอนซัดเต็มข้อล่อเต็มหน้าลูกนี้เปิดมาแล้วใส่คาที่ม้วนอยู่อย่างนี้ครับทำยังไงเขาสามยอด เอาครับเข้าวงมาทางด้านน้องกาแฟมือขึ้นของเขาสามยอดจบขึ้นมาแล้วไม่ได้กลัวลูกตีของทางด้านทีมของช่างนิรันดร์เลยฮะ น้องจอนบอกว่าไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงเลยใช่ไหมเดี๋ยวซัดคาไปอีกสักหนึ่งใบได้ไหมเนี่ย นะเอาครับเข้าวงมาน้องจอน ลูกนี้ครับตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองครับ เข้ามา ลูกนี้ จุกขึ้นมาวูยลายไม่ตรงครับผม โอ้โหลายไม่ใช่ครับผมสำหรับน้องจอนลูกนี้ฮะ ดูครับ จกมาแล้วปึ๊บ ถ้าลายตรงนะบอกเลยว่าสลับดอกเหมือนลูกแรก เอาครับเหลือปรับลายครับทางนั้นน้องจอน เขาวงมา ลูกนี้ครับ ตีโดนรับหนึ่ง ตีติด รับสอง ลูกนี้ จกขึ้นมาหูยน่าเสียดายครับผมใบแรกลายไม่ตรงนะน้องจอนใบที่สองตีได้ดีครับดูครับลูกนี้ฮะ จกขึ้นมาแล้วปังโอ้โหโดนสีข้างไปเหมือนกันนะ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ทางด้านทีมของเขาสามยอดจะเล่นยังไง นะจะขึ้นมาคุมโซนอยู่ตรงไหน เข้าวงมาครับกาแฟ จอบขึ้นมาแล้วตึบลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีอีกแล้ว อือหือ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ฮะทางด้านทีมของเขาสามยอดขึ้นมาเปลี่ยนทีมของช่างนิรันดร์ต้องส่งมือขึ้นไปตีครับน้องฟลุก ตีโดนรับหนึ่งตีติด รับสองแล้วตีโดนเหมือนกันแล้วเก็บสองแต้มไปในสนามครับผมโอ้โหนี่ครับมือขึ้นของช่างนิรันดร์ก็ตีโดนเหมือนกันนะครับเนี่ย ยกมาครับปังโอ้โหแล้วติดด้วยนะ <coughs> เอาครับเรามาดูครับผมน้อง ก้าวครับมือตีหลักของทีมลูกนี้จะต้องขึ้นไปคุมโซนให้กับฝ่ายตรงข้ามตีเหมือนกันครับ จบขึ้นมาสูงๆแล้วลูกนี้หลุดโซนไปหรือเปล่า ยังไงครับ วัดไหม เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ฮะ ทางด้านทีมของช่างนิรันดร์ครับเข้าวงมาโอ้โหขึ้นเปลี่ยนด้วยนะครับในทีมของเขาสามยอดลูกเมื่อกี้ เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปลูกนี้ตีโดนรับสอง จงขึ้นมาแล้วตีติดครับผมรับสามครับใบนี้โอ้โห ดีตีได้ทั้งมือขึ้นทั้งมือตีเลยครับผมทั้งสองทีม ยกขึ้นมาแล้วปังโดนเหมือนกันครับผมนะ โอ้โหเอาดีครับผมนะ ไม่มีใครยอมใครแล้วตอนนี้ น้องก้าว drop ขึ้นมาแล้วลูกนี้หลุดโซนไปก่อนครับผมโอ้โห น่าเสียดายครับนะน้องก้าวลูกในมือเมื่อกี้นี้ได้เปรียบได้เยอะกว่านะครับ ลูกนี้ขึ้นหลุดโซนมานี่ งานงอกเลยฮะ เข้าวงมาครับ จบครับ โอ้โหใบนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีฮะ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ทางด้านทีมของช่างนิรันดร์ครับตีโดนรับหนึ่งเท่านั้นนะครับตีติดรับสองแต่ถ้าอยากได้สามนี่ต้องตีชิ่งสองใบอะครับนะ แต่ตีชิ่งได้นี่โคตรเก่ง เอาเข้าวงมาทางด้านน้องฟุกจุกขึ้นมาแล้วตีเฮ้ยมันชิ่งจริงๆว่ะ โอ้โห มันกะชิ่งเก็บสามแต้มเลยนะครับเนี่ยน้องฟุก ดูครับยกขึ้นมาแล้วโอ้โหอ่านเกมยิ่งกว่าสนุกนะครับผมนะ <laughs> โดนเบาไป
ในลูก